แล้วสั่งสอนผู้อื่นได้ด้วยหนึ่ง พระปัจเจกโพเจ้าผู้ตรัสรู้ซึ่งมรรคซึ่งธรรม ด้วยตนเอง แล้วสั่งสอนผู้อื่น ไม่ได้หนึ่ง พระ ธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคือพระสูตรหนึ่ง พระวินัยหนึ่ง พระปรมัตถะหนึ่ง กับทั้งข้อปฏิบัติ ศีลสมาธิปัญญาหนึ่ง พระ สงฆ์สาวกผู้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า รับข้อปฏิบัติศีลสมาธิปัญญา จนฆ่ากิเลสตายทำลายกิเลสหลุด ถึงวิมุตติมรรคผลยกตนพ้นจากอวิอวิชชาได้ เรียกว่าพระอริยสงฆ์ผู้ทรง พระศาสนาหนึ่ง ทั้งสามนี้เป็นวัตถุควรบูชาอย่างประเสริฐ เป็นบ่อเกิดแห่ง บุญ สัมปทา ยังครูอุปัชฌาย์ที่ ให้บวชภิกษุสามเณรสั่งสอนใน ทางสวรรค์ทางนิพพาน และบิดามารดาผู้ คุณ อุดหนุนเลี้ยงรักษาอุ้ม อุทรป้อนข้าวอาบน้ำมาสิ้น กาลนาน และพี่หญิงพี่ชายทั้ง